พี่เฮดสวัสดีครับ
พี่เฮด
เอ้า นี่นะอันนี้อ๋อเหรอ
อยู่ไหนเนี่ย
เพชรนัดเอได้ไปกินข้าวด้วยกันไม่ใช่เหรอคะ
ฉันอยากจะฟังเขาจริงๆเลย
ไม่ค่อยได้เห็นคุณโกรธแบบนี้เลยไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่ต้องพูดถึงเขาละฉันอยากถามว่าพวกคุณเห็นรอยหรือเปล่า
ผมมีเรื่องอยากจะหารอยมีคนเห็นเขาไหม
ผมอยู่นี่
ไม่ อุ้ย
เฮ้ย เอา เฮ้ย แกเลย
คุณทำอะไรอ่ะ
รอยเดินผ่านใต้สะพานแล้วฝุ่นหล่นลงมาหรือเปล่า
แก่เลยนะ
จริงด้วย
วันนี้ผม อยากรบกวนทุกคน 2-3 นาทีเป็นพยานให้ผม ที่นี่หน่อยนะ
เดี๋ยวก่อน ฉันไม่สนว่าคุณจะเล่นอะไรอยู่ฉันอยากรู้ว่าคุณคิงไล่คุณออกหรือเปล่า
ผมควรดีใจที่คุณเป็นห่วงผม หรือโทษว่าคุณมีเหตุผลเกินไปดีเอายังไงดี ถ้าผมไม่เล่นหนักขนาดนี้แล้วคุณจะรีบกลับมาหารอยอย่างนั้นเหรอฮะ เอเธอร์นี่เรียกว่าเผยความรู้สึกที่แท้จริงออกมาแล้ว
พวกคุณสองคนรวมหัวกัน
ใช่ป่ะ
รอยไม่ใช่ว่าคุณบอกว่ามีเรื่องจะประกาศเหรอรีบพูดพวกเราลุ้นกันอยู่
วันนี้ผม อยากจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ทุกคนฟังนะ ก่อนหน้านี้มีผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง เพราะว่าการทำงานพวกเขาเลยรู้จักกัน ทั้งสองต่างก็มีความทรงจำที่เบาบางมาก 2-3 ปีหลังได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นช่วยแก้ปัญหาให้ผู้ชายคนนั้นตลอด และผู้ชายคนนั้นก็ค่อยๆรู้ตัวช้าๆตอนที่เขารู้ตัวถึงได้รู้ว่ารักผู้หญิงคนหนึ่งไปแล้ว ตอนนี้ผมไม่กลัวคุณจะว่าผมไม่เป็นผู้ใหญ่พอ ผมไม่กลัวคุณว่าผมไม่ทำให้รู้สึกปลอดภัย ผมไม่กลัวทุกคนพูดว่ารักคุณแก่กว่า ผมกลัวแค่คุณ ไม่จริงจังกับผม แค่รักเล่น
ฉันจริงจังมาตลอด
ก็แปลว่าคุณ ก็ชอบผมสิ อะ ผมให้คุณ
ขอบคุณ
แต่งงานกับผมนะครับ
แหวนเพชรรุ่นนี้ใส่แล้วรวย
ทำไมอ่ะ
และ รีบตอบรับเขาสิ
รอยเป็นผู้ชายที่ดีนะ ไม่ง่ายเลยที่จะมีคนรัก
แอมแหวนวงนั้นผมเลือกเอง แต่งกับเขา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  ใส่แหวน ดีเลยใช่ไหม พนักงานที่รักทุกท่าน เวลาความสุขผ่านไปเร็วมากเลยนะ เนื่องจากตอนนี้ยังอยู่ในเวลาทำงานหวังว่าทุกคนจะเคารพในหน้าที่ของตัวเองเพื่อทำเพื่อสกาเลตกลับไปทำงานเดี๋ยวนี้เลย สู้ๆพยายามเข้า
ได้ ลืมเลย
ไม่อยากทำงาน
ขับเครื่องบินก่อนนะ